ตัวใหญ่เกลี้ยง
ตัวใหญ่หมดและเกลี้ยงแล้วครับตั้งแต่วันแรกแล้วครับ
ขอปลาหัวนี้ราคา25 บาท
ตอนนี้ท่านอธิบดีนะครับได้โชว์นะครับปลากระพงสามน้ำนะครับ แล้วโชว์ step การแล่ขอดเกล็ดปลานะครับการขอดเกล็ดปลา ปลากระพงสามน้ำนั้นนะครับ จะมีคุณลักษณะของการแข็งแรงของกล้ามเนื้อปลาเพราะฉะนั้นเนื้อปลาจะแน่นๆเลยนะครับ
มันจะขอเก็บได้หรอ ได้อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวท่านครับขออนุญาต ใส่ผ้ากันเปื้อนให้ท่านหน่อยครับ เดี๋ยวเสื้อรอๆท่านจะเปื้อนหมดนะครับ
พี่เหมียวเชิญยืน
นะครับผม
เอา อันนี้ไปเก็บของข้างใน
ปลากระพงสามรสนั้นนะครับ จะไม่มีกลิ่นของดินเลยนะครับ จะไม่มีกลิ่นดินเลยนะ จะทำให้ความแน่นของเนื้อปลาแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นดินเนี่ยนะครับทำให้รับประทานง่ายมากทำเมนูอะไรก็อร่อยนะฮะ
เป็นเชฟได้ใช่ไหม
ยอดเลยครับตั้งแต่ลีลาแกงส้มแล้ว ยอดตั้งแต่โน่นแล้วครับผม
โอ้โห step การขอดเกล็ดปลาที่เกลี้ยงเกลานะครับ สวยงามมากๆเลยครับท่านครับการขอดที่เกลี้ยงเกลาถ้าเป็นผมเองยังเหลือเป็นตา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 ทางเลยนะฮะ นี่นะครับท่าน
แล้ว
ผมว่าหลังจากนี้ไปนะครับเชฟจะตกงานกันเยอะมากนะครับผม
มีพี่สุภาว่าจะไล่ไอ้ดู
โอ้โหท่านอธิบดีจะแล่ให้ดูด้วยนะครับท่านอธิบดีบอกว่า
ไม่ อยาก ท่านคะขอยกปลาขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะ
ตัวนี้เนี่ยผมจองหัวกับพุงนะฮะท่านอธิบดีบอกอย่างนี้เลยนะฮะ
เดี๋ยวให้ที่ นี่ค่ะ โอเค
ถ้าจะรีดไอ้แชมพูนะ จะแล่ ข้างก็ได้
แค่ข้างเดียวพอ พอยัง
ตัวไหนเข้า
ค่ะ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ แร่ปลา
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้ท่าน อธิบดีนะครับได้โชว์นะครับ